ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับวันนี้มีตัว1ดาวโหดโหด point เหลือ cash เหลือ210 บาทนะครับผม210 บาท สวยๆปืนวันหลายเดือนหน้ากาก IC หล่อๆ132พร้อมรบครับผมหล่อๆเลยใครอยากได้ ตัวแข่งเป็นตัวหลักนะครับเอาไว้ใช้แข่งแนะนำตัวนี้เลยครับ Q 102,000 QS 68% Headshot 51% ครับหล่อๆ point 100,000 cash เหลือ 21,000นี่ตีไป210 บาทนะครับเหมือนน้องเติมไปแล้ว210 บาทอะบอกเลยตัวเนี้ย ฉายาครบหมดทุกช่องนะครับผม ซื้อไปไม่ต้องเติมอ่ะตัวเนี้ยบอกเลยอาร์คถาวร1411นะครับผม337 GWO อาร์ค WOE 9 วัน 4 วัน 7 วัน 3 วัน 3 วัน 1 วันปืนสะสมหลายเดือนนะครับบอกเลยดอลฟิน 7 วันครับอาร์ค PB 2016 21 วัน 3 วัน 3 วันอาร์ค PBTC 2016 30 วัน 1 เดือนนะครับ 1 วัน MP7 ครับ KP90 ถาวร คิดทอง 7 วันครับ 1 วัน 6 วัน 1 วันคิดแดง 7 วัน 1 วัน 1 วัน 7 วัน 1 วัน 1 3 1นี่ครับคิด GSL 2016 ครับปืนโค้ดนะครับเนี่ย ขายตามงานนะครับ40 วัน 1 วัน 3 วัน ใช้งานอยู่ใน PBIC นะครับเก็บเสียง 11 วันคิดไฮบริดแมนครับผมคิดแชมป์โลกของทีมไฮบริดแมนนะครับเก็บเสียงลั่นๆโหดๆอีก60 วัน 2 เดือนครับ2 วัน 7 วัน ดาวน์ออฟ CG ครับ XM 200 ตัวนี้มีซองเงินนะครับไอเทม rare 1กระบอกนะครับผมสำหรับสายซองนะครับใครอยากจะเล่นซองขำๆนะครับผม90 วันนะครับที่ M 200 Silent 90 วัน 3 เดือนนะครับ3 วัน 14 วัน 1 1 7 วัน นี่ครับผมซองเงินครับผมสายซองต้องมีนะครับผม8 1 1 8 1 2 4 4 1 10หล่อๆเลยครับ1ดาว cash เหลือซื้อไปไม่ต้องเติมอะไรเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วแบบสวยครับสวยทุกอย่าง611ของในเตือเยอะนะครับเนี่ยมีดคู่ก็409 วันนะครับเนี่ย ซื้อยาวๆเลยวิ่งเร็ว10 409 วัน 3 วันนี่ครับเคมออีก106 วันนะครับผมใครอยากเล่นเคมอ3 เดือนกว่านะครับเนี่ยเคมอ3 เดือนครึ่งนะครับไม่ธรรมดานะครับไม่ค่อยมีใช้กัน เค400เอเลี่ยน23 วัน 3 วัน ตัวละครครับ132อย่างละ45 วันนะครับผมซื้อไปไม่ต้องเติมเลยนะครับ132เดือนครึ่งนะครับ เบเล่ครบทุกใบ หน้ากากราชาบวก4และ36วันยังไม่เปิดครับ หน้ากากขาว 3 วัน นี่ครับหน้ากากโหด IC 2013 54 วันครับ 2 เดือนนะครับผม ตัวนี้ซื้อไปไม่ต้องเติมเลยครับ ราคายั่วๆ ดูเดี๋ยวบอกราคานะครับหน้ากากยักษ์นะครับบวก4 31 วัน ไอเทมครับ 13 วัน 12 วัน 13 วัน 12 วัน 13 วัน สับปืนไว 30 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น เลือด 10 30 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 2 ชิ้นระเบิดนะครับ 7 วัน 2 ชิ้นนะครับ เกาะ 10 30 วันอีก 1 ชิ้น 7 วัน 2 ชิ้น 1 วัน 1 ชิ้น อันนี้นะเกิดไว้ 50% นะครับ หล่อๆครับผมแคสเหลือตัวสวยๆของเยอะสมบูรณ์แบบทุกอย่างพร้อมรบครับ ตัวนี้ขาย 3,300 โอนหรือ Wallet ถ้าทูจะเป็น 4,000 ทูครับ กว่าจะเล่นมา 1 ดาวหมดเป็นหมื่นครับ เชื่อพี่เถอะไหนจะของในตัวอีก 3,300 โคตรคุ้มช้าหมดนะครับวัยรุ่นตัวสวยๆอย่างนี้แป๊บเดียวก็ไป